ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอา เอา <laughs> มันไม่พร้อมกันน่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราช่อง Two Girls Unnie ค่ะ Ajane นะคะ
เล็กค่ะ วันนี้พวกเราก็จะมาเล่าประสบการณ์ติดโควิดค่ะทุกคน
เนื่องจากเราไม่ได้อยู่จังหวัดเดียวกันแล้ว เพราะว่านี่ก็กลับบ้านแล้ว เล็กก็ยังอยู่ที่กรุงเทพ เราก็เลยถ่ายทำโดยผ่านแอปพลิเคชัน Zoom กันนะคะ
คอนเทนต์แรกนะคะ ก็คือเล่าประสบการณ์ติดโควิดค่ะ เพราะว่าช่วงต้นปีที่ผ่านมาหลังปีใหม่อะค่ะ
อืม
เราก็ได้ทำการเกณฑ์ไปเรียบร้อยค่ะ
สู่บ้าน เอ เอฟ
ซีซั่นนี้ไม่รอดค่ะ ติดไปเลยสามคน
เดินเดินแพ็คกระเป๋าสู่บ้าน
โอมิคอนค่ะตัวร้าย
เอ เอฟ ค่ะ
เริ่มแรกใครติดนะ ใครติด ใครติด ใครติดก่อน
เริ่มแรกก็คือเล็กออกอาการคนเดียวเลย
มงลงคนแรกค่ะ มงลง วันแรกเลยมีอาการคันคอค่ะ
เก็บเก็บเลย
ยังไม่มีอาการอะไรแต่รู้สึกคันคอนิดๆ แล้วก็เออทั้งวันนั้นอ่ะไปทำงานใช่ไหม แล้วก็เลยแบบรู้สึกไม่ดีแล้วก็เลยใส่แมสอยู่ที่ออฟฟิศทั้งวันเลย แล้วพอกลับมาตอนเย็นนะคะ
อืม
มีอาการปวดหัวไข้ขึ้นสูงมาก แบบไม่เอาอะไรแล้วตอนนั้นแบบไม่เคยเป็นขนาดนี้ ก็เลยรู้สึกแบบก็เลยต้องมาตรวจมาตรวจ เอ ที เค ด้วยตัวเองแล้วผลก็คือหนึ่งขีดไม่ติดค่ะ แล้วก็ตื่นมาก็จะตรวจ เอ ที เค อีกหนึ่งรอบ ก็คือทั้งวันนั้นเนี่ยก็ยังมีอาการเหมือนเดิม คือลางานแล้วก็นอนซมทั้งวัน
แต่แต่ได้ไปทำงานอ๋อไม่ได้ไปทำงาน
ใช่ใช่แล้วก็นอนซมอยู่ทั้งวันเลย
อืมอืมอืม
ตอนเย็นก็ตรวจอีกค่ะ แล้วก็ไม่ขึ้น มันตรวจเจอยากมากเลย แล้วคือวันถัดมาทีเนี้ยวันที่สามใช่ไหม เสียงหายละ ตื่นเช้ามาเริ่มเสียงหายละ แล้วก็เลยต้องตรวจอีกผลปรากฏว่า วันที่สามเราตรวจเจอค่ะ สองขีด เพื่อนก็คือแยกตัวกันไม่ทันแล้วค่ะ เพื่อนที่อยู่ด้วยใช่ไหม สองคนก็พากันตรวจ แต่ก็ไม่เจอ ยังไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้น ใช่ตรวจ เอ ที เค ก่อน แล้วเราเจอใช่ไหม แล้วเราก็ไปหาในกลุ่มว่าเราจะไปตรวจ
พีซีอาร์
อาร์ ที พี ซี อาร์ ได้ไหนบ้าง ได้ที่ไหนบ้าง เราก็ไปค้นหาค้นหาในกลุ่มที่แบบหาเตียงหาที่ตรวจ แล้วก็ได้ไปได้ที่หนึ่งที่ตรวจเป็นโรงพยาบาลบางประกอบสาม
อืม
พอโทรไปเขาก็บอกว่าเข้ามาตรวจได้เลยค่ะ แล้วเราก็เลยไปกันทั้งสามคนเลย เพราะว่าเพื่อนก็เป็นกลุ่มใกล้ชิดคนที่ตรวจขึ้นสองขีดแล้วก็จะมีสวอปจมูกแล้วก็ที่คอด้วยอ่ะทั้งคอแล้วก็จมูกแล้วเขาก็จะเก็บผลไว้แล้วเขาบอกว่าผลยี่สิบสี่ชั่วโมงวันถัดมาเขาก็โทรมาแจ้งแจ้ง Ajane ก่อนเพื่อนเลยใช่ Ajane เป็นคนที่ไม่มีอาการนะคะให้ Ajane เล่าอ่ะเล่าอาการของคนที่ติดแต่อาการไม่ออกค่ะ
วันแรกที่เล็กอะตรวจ เอ ที เค ก่อนก็เราเราไม่ได้ชั่งใจอะไรว่าเออเพื่อนจะติดหรือไม่ติดก็คิดว่าเออมันอาจจะตรวจเล่นๆของมันไปเฉยๆก็ให้มันตรวจไปก็ไม่ได้สนใจเออเราก็ไม่ได้ตรวจพอมาวันที่สองมันตรวจคือมันก็เริ่มมีอาการแบบเจ็บคอแล้วเพื่อนคนที่อยู่ในห้องอีกคนนึงคือเราอยู่ด้วยกันสามคนในคอนโดอีกคนนึงก็คือก็มีอาการเหมือนกันยกเว้นแค่ตัวเราอะคือไม่มี เราก็ยังไม่ได้ตรวจพอมาวันที่สามปุ๊บเล็กก็ตื่นขึ้นมาตรวจก็ขึ้นสองขีดก็เลยอ่ะกูต้องนั่นแน่นอนก็ให้เพื่อนตรวจให้ไม่ขึ้นขีดโอเคพอไม่ขึ้นขีดก็ก็ต้องไปโรงพยาบาลเพื่อไปตรวจ พี ซี อาร์ เพราะว่าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเสร็จปุ๊บก็ต้องรอผลอีกประมาณวันหนึ่งเพื่อนอีกคนนึงก็เลยอ่ะลองตรวจ เอ ที เค อีกรอบนึงเพื่อนน่ะก็คือขึ้นถ้างั้นก็ลองตรวจดูก็อยากรู้ว่าเออเราจะขึ้นไหมก็เลยให้เพื่อนแบบแทงให้ไม่ขึ้นค่ะ
เอทีเคอีก
ไม่เออเอออันนี้คือตลกมากเว้ยก็คือไม่ได้กลัวก็คือกลัวกลัวอะไรรู้ไหมถ้าเพื่อนเป็นเอ้าแล้วกูจะอยู่คนเดียวเหรอคือ
ไม่ได้กลัว เออ กลัวไม่มีเพื่อนอีห่า
ก็คือพยายามแบบ มึงมึงมึงมานอนใกล้ๆกูมาอะไรอย่างเงี้ยกูระหว่างคืนที่นอนก่อนที่จะทราบผลแจ้งมานะมีอาการละคันคอคันคอมากแล้วก็แบบมัน ตลอดเวลาทำให้เราเหนื่อย อ่ะ คอแห้งหรือเปล่าคะทุกคน
มัน มันคันคอแปลกๆไงมันไม่ได้คันแบบนั้น
ก็คันคอแล้วก็คันเนื้อคันตัวแล้วคือปวดปวดขาปวดแขนปวดปวดทุกอย่างตอนนั้นไม่รู้เป็นอะไรเออก็เลยรู้สึกว่าอ่าโอเคกูเกมแล้วแหละคืนนั้นใช่ไหมก็รุ่งเช้าขึ้นเนาะพี่พยาบาลโทรเข้ามาหาเราว่าโทรมาจากโรงพยาบาลบางประกอบสามนะคะใช่เอ่อนางสาวนฤมลรุ่งเรืองไหมคะใช่ค่ะอ่าโอเค
มงลงแน่
อ๋อมงกูลงค่ะพบเชื้อนะคะเออตอนแรกก็แบบอ๋อค่ะแบบฮะอะไรนะคะพบเชื้อค่ะแล้วเพื่อนอีกสองคนล่ะคะ
ๆสาวคนนี้ก็ยังไม่วายที่จะแบบกูจะได้ไปกับเพื่อนไหม
คือคือคือกลัวไงแล้วก็อ่าเก็บเสื้อผ้านะคะเดี๋ยวจะมีรถโรงพยาบาลมารับไปที่โรงแรมนะคะอะไรประมาณนี้เราก็เลยไปหาเพื่อนอยู่ในห้องอะไรอยู่ห้องเดียวกันแต่นอนนอนคนละที่เฉยเดี๋ยวเฮ้ยมึงเนี่ยโรงพยาบาลโทรมาหากูเขาโทรหามึงยังวะเพื่อนก็ยังยังเลยก็คือนานมากเลยอีนี่เครียดละค่ะเครียดแบบเอ้ากูจะไปอยู่คนเดียวเหรอ
อืม แล้วพอสักพักหนึ่งเขาก็โทรมาเออก็แจ้งว่าแบบเอออยู่ด้วยกันใช่ไหมคะสามคนก็บอกข้อมูลเขาเขาก็เลยบอกว่าโอเคค่ะเดี๋ยวงั้นจัดให้ไปอยู่
เออ
Hospitel แล้วให้อยู่ห้องเดียวกันเท่านั้นแหละค่ะเพื่อนกูดีใจมากค่ะแล้วก็บอก
สามคน คือไม่เหงาอีกต่อไป ก็ โทรไปบอกผู้ปกครองว่า
ผู้ปกครองค่ะ <laughs> แจ้งผู้ปกครอง
เออผู้ปกครองพ่อแม่คุณพ่อคุณแม่หนูอายุสิบ
อืม
ห้าค่ะ <laughs> เออเราก็เลยโทรหา พ่อแม่ว่าเออเนี่ยหนูติดนะ
อืมแจ้งพ่อแม่ เออพยาบาลก็โทรมาแจ้งแล้วก็บอกให้เราเตรียมตัวว่าสิบวันควรเอาอะไรไปบ้างแต่ที่เราไปอ่ะให้เปิดระเบียงไม่ให้เปิดหน้าต่างถามว่าซักผ้าได้ไหมเขาก็บอกว่าไม่มีให้ซักนะคะเพราะว่าเขาเป็นปิดทั้งหมดเลยเขาก็เลยบอกว่าอยากให้เตรียมไปสิบชุดให้ครบเลย
เราก็พอวางสายจากพยาบาลเราก็เก็บของกันเนาะแล้วก็เคลียร์ห้องเก็บของกันก็สั่งสั่งขนมสั่งเสบียงสั่งน้ำขนมเนาะมามานึกว่าไปเปิดร้านขายของ
ระเบียง เราก็แจ้งนิตินะคะ แล้วก็เขาก็แจ้งว่าให้ใส่ถุงมือใส่แมสดีๆ ก่อนจะออกไปที่ที่เขาจะมารับไป Hospitel อะนะคะ ปิดห้องครีมนู่นนี่นั่น ปิด
อืมอืม
น้ำปิดไฟแล้วก็ป้องกันตัวเองออกไปก็คือใส่ถุงมือใส่แมสแหละค่ะ แล้วเราก็ลงไปเอาของที่เราสั่งเลยแล้วก็ไปขึ้นรถที่มารับเรา
ไปถึงก็ ก้าวลงจากไม่ไปถึงปุ๊บเปิดประตูนะคะ
อืม เออค่ะ เปิดประตูแล้วยังไงต่อคะ
โอเคลงลงจากรถปุ๊บอ่ะมันก็จะมี
อืม จุดคัดกรอง
ลงชื่อก่อนลงทะเบียนเขาก็จะทำเป็นซองอ่ะแล้วเขาตัดให้เราลง ลงทะเบียน
เออเขาป้องกันเชื้อ
ความโง่ความโง่ของพวกเรานะทุกคนก็คือ
แกะซอง
ไปดึงกระดาษออกจากซอง อ่ะก็เข้าโรงแรมปุ๊บแล้วเขาก็จะให้เปลี่ยนชื่อไลน์เป็นชื่อจริงเราแล้วก็เขาจะดึงเข้ากลุ่มเพื่อที่จะทุกเช้าก่อนหกโมงเช้าเนาะใช่ไหมคือเจ็ด สี่โมงครั้ง เปิ้ง มือเพื่อนนั่งสมาธิไปดำน้ำปะวะเล็กมึงนั่งสมาธิหรอมึงเราต้องนั่งสมาธิเลยหรอปะเอามึงตาปิดอ่ะเอาอย่าเพิ่งนอนยังยังไม่อย่าเพิ่งนอน แหมดำน้ำนานเลยนะคะนั่งสมาธิถึงไหนแล้วเนาะไม่ใช่แปรงฟันเสร็จแล้วบ่สาว
บรรลุแล้ว เราถึงที่เราเปลี่ยนชื่อไลน์เพื่อที่เราจะส่งเอวัดออกซิเจนที่ปลายนิ้ว
การวัด
แล้วก็วัดความดัน
เออ
แล้วก็วัดไข้
เออก็
ทุกเช้า
เออ
แล้วก่อนเข้าเราก็ต้องอะไรนะตรวจเลือดด้วยตรวจเลือดวัดความดันให้ที่พยาบาลจะแบบ
อืม
record ไว้ตอนเข้าว่าแบบว่าอาการเราเป็นยังไงอืม
ใช่ เราก็อยู่ชั้นสามเนาะห้องห้องริมสุดเลย ก็ห้องก็กว้างมากภายในห้องเขาก็จะปิดประตูทุกอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นระเบียงก็ออกออกก็คือให้ดูแต่ภายในห้องนั้นเท่านั้นก็ทุกเช้าจะมีคุณหมอโทรถามอาการเราทั้งสามคนว่าเช้านี้อาการเป็นยังไงบ้างแล้วเขาก็จะแจกยาในแต่ละวันแล้วก็กับข้าวก็จะมี
ใช่ เออปิดตายเลย อืม ใช่ เพื่อที่จะจ่ายยาตามอาการ กี่วันนะที่เราได้เอ็กซเรย์วันหนึ่งปะวันถัดมาเขาก็เรียกเอ็กซเรย์เขาก็จะเรียกลงมาเอ็กซเรย์ในไลน์บอกว่าวันนี้มีชื่อรายชื่อนี้แล้วก็ให้ลงมารอคิวเอ็กซเรย์กันก็ผลปรากฏว่าของเราก็ปอดปกติไม่ได้ลดมีใครลงปอด
อืม เออ ไม่ได้ลงปอ
อาการก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะก็มีแค่ไอมีวันหนึ่งอะไอกันแบบไอกันแทบไม่ได้นอนไอจนเจ็บกระบังลมอะ
อืม
ไอไอกันแบบ
อืม
คนหนึ่งไอขึ้นคนหนึ่งไอตามไอแบบ
เขาให้ยานอนหลับมาด้วยนะ
เอ้ยไม่ขอไงแบบว่านอนไม่หลับแล้ว
แล้วก็ได้ยาเนี่ยนะต้านไวรัสฟาวีปะ
ปาวิ
ตาไม่เปลี่ยนสีนะทุกคน
มือแรกก็ไปจุกๆค่ะเก้าเม็ด
ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็รถโรงพยาบาลที่เป็นวีวอวีวออะเนาะ
เออ เออก็นั่งรถรีเฟิร์บเลยค่ะรีเฟิร์บป่ะวะ
มารับเรา แต่เขาไม่ได้เปิด ที่นอกบ้านนอกปะวีวอวีวออะ
ambulance ไซเรนเออเขาเปิดไซเรนด้วยนะมึง
ambulance ทางโรงพยาบาลก็คือจะส่งเราที่โรงพยาบาลเฉยๆเราต้องหาทางกลับเอง
สิบวันกักตัวต่ออีกสี่วันเพื่อความแบบชัวร์เออ
สิบ ให้มันครบสิบสี่วัน เล็กก็ลางานอาทิตย์หนึ่งปะหรือว่าไม่ถึงประมาณนั้นเนาะ
ก็เหมือนกลับมาแล้วก็ลาให้มันแบบครบอาทิตย์เลยเพราะว่ากลับมาประมาณวันจันทร์เนาะก็ก็ลาอังคารพุธพฤหัสต่อเลยเพื่อที่จะกักตัวอีกสิบสี่วันให้เราแบบเออมั่นใจตัวเองด้วยใช่
อืม ไม่กลัวด้วย
เออ
มีนะหายใจ
มี
หายใจยากมากช่วงหนึ่งคือเหมือนหายเหมือนมีคนมากดตรงเนี้ยเราตลอดแบบหายใจไม่ออกตลอดเวลาไม่รู้ไม่รู้เป็นไรแล้วมันจะเป็นตอนช่วงดึกๆที่เรานอนอ่ะ
อืม เออเออเป็นเหมือนกันใช่
แบบ หายใจไม่ออกใช่ทุกวันนี้ก็ยังมีมีนะแม้กับอาการหายใจแบบนี้เออ
ตกดึกมาเนาะแล้วแบบจะเริ่มแบบหายใจยากแล้วอ่ะเป็นแบบ
ใช่
ทุกทุกวันอ่ะ
อืม
หลังจากที่เป็นอ่ะเป็นอยู่อาทิตย์กว่าๆเลยอะแต่เดี๋ยวนี้กูโอเคขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว
อืม
แล้วเป็นประกันตัวเดียวกันที่เราทำเจอจ่ายจบ
ใช่ เป็นประกันชีวิตมั่นคงเขาก็จะให้เราส่ง
เบี้ยสองเก้าเก้าเจอจ่ายจบแสนหนึ่งเนาะ
ซึ่งตอนนี้เราตั้งแต่เดือนมกราจนตอนนี้เดือนมีนายังไม่ได้มีการเคลม
อืม ทวงไปทวงไปเขาก็บอกว่าอยู่ในระหว่างการดำเนินงานค่ะก็คือช้าจริงช้าจริงช้าจริง
ใช่ จะไม่รู้ว่าจะได้ไหมหรือไม่ได้นะ
เออ ทวงทุกวัน
ก็รอรอเงินในบัญชีทุกวัน เราก็จะมาสรุปเริ่มแรกเนาะ เราก็ตรวจ เอ ที เค ก่อนเนาะมีขึ้นสองขีดซึ่งเราเอาผลการตรวจ เอ ที เค เนี่ยสองขีดไปตรวจที่โรงพยาบาลเป็น พี ซี อาร์ ฟรีได้เลยแต่แต่โรงพยาบาลอื่นเราไม่รู้นะแต่โรงพยาบาลที่เราไปตรวจเป็นแบบนี้ก็คือไม่มีค่าใช้จ่าย
ใช่เราต้องไปหาข้อมูล ในกลุ่มมันมีมันมีกลุ่มหนึ่งอะค่ะ
อืม
Facebook เดี๋ยวแปะไว้ให้มันมีว่าแบบไปตรวจที่ไหนได้บ้างช่วงนี้ช่วงนี้มันจะแบบ
อืม อืมอืมอืม ใช่
มันจะแบบเป็นปัจจุบันมากกว่า
พอเป็นทางโรงพยาบาลก็จะรับผิดชอบเราเนาะโดยการเอารถมารับ ไปโรงแรมแล้วก็กักตัวสิบวันกักตัวเสร็จปุ๊บ ก็ออกมาให้เพิ่มครบเป็นสิบสี่วัน ที่ยังไม่ต้องออกไปไหนอ่ะยังอยู่คอนโดก่อนเสร็จแล้วเราก็ใช้ชีวิตตามปกติได้เลย
แต่เดี๋ยวนี้เขาให้กักแค่เจ็ดวันแล้วหรือหรือให้ให้กักตัวที่บ้านแล้ว
เนาะอืม อืมเปลี่ยนแล้ว
แล้วก็มีแบบส่งยาส่งข้าว
อ๋อ อืม
แบบนั้นก็จะสะดวกเพราะว่าเดี๋ยวนี้อาการมันไม่ได้รุนแรงที่เป็นโอมิครอนอ่ะ
อืม อืมอืม รักษาตัวเองป้องกันล้างมือบ่อยๆฉีดแอลกอฮอล์ทุกครั้งที่เราไปอย่าได้แบบเพิ่งเฉยหรอเขาเรียกว่าอะไร
ใช่ กาดอย่าตก กาดอย่าตกค่ะเออ
เออกาด นั่นแหละตามที่พ่อบอก
ป้องกันตัวเองดีๆค่ะทุกคนขอให้ปลอดภัยทุกซีซั่นนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
เอ้ยเรามีเพจ Facebook ด้วยนะทุกคน
เออเออเออ
เพจ Facebook Two Girl Only เลยเนาะเดี๋ยวให้แปะหน้าเพจ Facebook เราให้ ปึ้งคอมเมนต์ได้นะคะพูดรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องติได้เลยพี่โก้จะด่า
หรือว่าสอบถามอะไรก็หรือว่าสอบถามอะไรก็เม้นถามได้เลยนะคะเดี๋ยวพวกเราจะไปตอบ
เราเราก็อย่าลืมนะคะทุกคนกดไลค์กดแชร์ค่ะ subscribe กดกระดิ่งได้ค่ะ ได้
บ๊ายบายค่ะ
น้องลาไปก่อนนะคะน้องลาด้วย
น้องมาด้วย ไม่ใช่น้องลาค่ะน้องควาย
อันนี้การซื้อให้วันเกิด
อันนี้ อันนี้ได้ที่ร้านเหล้าค่ะ
อยากแบบนี้
วิ่งวิ่งไปรับมาที่ร้านเหล้า
อุ้ย หญิงคนนี้เธอต้องมีอะไรเกี่ยวกับร้านเหล้าตลอดเวลา ถ้างั้นก็ลองตรวจดูก็อยากรู้ว่าเออเราจะขึ้นไหมเออก็เลยให้เพื่อนแบบ แทงให้ไม่ขึ้นค่ะ
แข่ง
ก็คือไม่ขึ้นไม่ขึ้นเลยนะคือแทงลึกๆมากแล้ว
เออ
แทง <laughs> แทงเลยเนาะ